เว็บพนันออนไลน์ต้องบอกว่าในยุคนี้สมัยนี้เนี่ยสามารถเข้าถึงได้ง่ายมากนะคะมีการทำการตลาดแพร่หลายเลยจริงๆค่ะแต่ว่าล่าสุดทางตำรวจเองเนี่ยไปลงพื้นที่จับกุมนะคะเว็บพนันได้ถึงแปดเว็บไซต์ด้วยกันมีเงินหมุนเวียนกว่า ห้าพัน ล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ โดยพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสรองผบตรนะคะในฐานะผู้อำนวยการศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศค่ะได้เป็นประธานในการแถลงข่าวการจับกุมเครือข่ายเว็บพนันออนไลน์ที่มีชื่อว่ายูฟ่านะคะเงินทุนหมุนเวียนอย่างที่บอกไปกว่า ห้าพัน ล้านบาทเลยทีเดียวจุดแรกเนี่ยมีการลงพื้นที่ไปที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะคะไปจับกุมผู้ต้องหา สิบแปด คนค่ะแล้วก็ยังมีของกลางเป็นคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กแปดเครื่องโทรศัพท์มือถือสามสิบเอ็ดเครื่องนะคะโดยไปจับกุมได้ที่ตำบลแม่สายอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายแถมยังมีอีกสี่คนนะคะไปจับกุมพร้อมด้วยของกลางคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กสี่เครื่องโทรศัพท์มือถือเก้าเครื่องในข้อหาร่วมกันจัดให้มีการเล่นหรือว่าทำอุบายให้ช่วยประกาศโฆษณาหรือว่าชักชวนโดยทางตรงทางอ้อมให้ผู้อื่นเนี่ยเข้ามาเล่นพนันนะคะส่วนจุดที่สองที่ทางเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบนะคะเป็นห้องพักที่คอนโดมิเนียมแห่งหนึ่งที่จังหวัดนนทบุรีค่ะเป็นการจับกุมผู้ที่กระทำความผิดหกรายทำหน้าที่เป็นพนักงานแอดมินเว็บไซต์ ยูฟ่า เจ็ดสองแปด ดอท คอม นะคะมีการตอบข้อซักถามโอนเงินให้ลูกค้าพนันแถมยังไปตรวจพบของกลางนะคะเป็นคอมพิวเตอร์สี่เครื่องโทรศัพท์มือถือสิบสี่เครื่องค่ะเบื้องต้นแจ้งข้อกล่าวหาว่าจัดให้มีการเล่นหรือว่าทำอุบายล่อช่วยประกาศโฆษณาหรือชักชวนโดยทางตรงทางอ้อมให้ผู้อื่นเข้ามาเล่นพนันในการเล่นที่ไม่ได้รับอนุญาตนะคะรวบผลปฏิบัติงานทั้งสองจุดค่ะสามารถจับกุมผู้ต้องหาทั้งสิ้น ยี่สิบแปด คนคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก สิบหก เครื่องโทรศัพท์มือถือ ห้าสิบสี่ เครื่องนะคะมีเว็บไซต์ที่เกี่ยวข้องถึง แปด เว็บไซต์ด้วยกันเงินทุนหมุนเวียนกว่า ห้าพัน ล้านบาทซึ่งทางด้านรองผบตรค่ะก็ได้กล่าวว่าผู้กระทำความผิดกระทำความผิดกฎหมายหลายมาตราเลยทีเดียวที่ไปเกี่ยวข้องกับพระราชบัญญัติการพนันนะคะและก็จะนำตัวผู้ต้องหาพร้อมกับของกลางเนี่ยส่งให้พนักงานสอบสวนในแต่ละท้องที่เพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไปค่ะ
เรียกว่าจับกันคาที่นอนเลยนะ คนที่เป็นแอดมินเนี่ยถ้าจะทั้งกินทั้งนอนอยู่ที่นั่นเลยนะครับทำงานกันอย่างหนักหน่วง
ค่ะ อืมค่ะ
แต่สุดท้ายการพนันก็คือการพนันนะครับ ไม่ว่าจะรูปแบบไปเล่นเองหรือว่าออนไลน์ยังไงก็ผิดกฎหมายนะครับ
ค่ะ